วัดพุทธาวาสภูสิงห์พี่น้อง อำเภอสหัสขันธ์จังหวัดกาฬสินธุ์เนาะบันไดว่า ไกลนะครับ เป็นบันไดอยู่ประมาณจัก500-600ขั้น ทางขึ้นเด้อนี่เด้อ ผู้ใดย่างขึ้นบ่ได้ก็สิมีรถบริการว่าซั่นเขาเจ้าว่า8โมงพุ่นละฮอด17นาฬิกา ท่านแน่อยู่
อ่ะ กะสวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆเนาะ มื้อนี้มีโอกาสมาพาพี่พาน้องมา ชม วัดภูสิงห์ เนาะ สิพาย่างขึ้นดอกบ่ขี่รถนะครับพาย่างขึ้น บ่ขี่รถ ลองเบิ่งนะครับ สั้นแน่อยู่เด้เกือบ90องศานะครับ บางช่วงก็สิประมาณ15องศา นะครับมีบันไดทั้งหมดประมาณ600ขั้นนะท่านว่า โอ้ย่างส่ำนี้คือสิมีเมื่อยเนาะพี่น้องเอ้ยฮอดบ่เนาะ โอ้ย ขนาดออกกำลังกายซุมื้อเด้นี่ ออกแบบพื้นราบ ไม่เจอพื้นสั้นน่ะบ่ทันเด็กน้อยเด็กน้อยแล่นก่อน <laughs> ว่าแล้ว บ่ทันเด็กน้อย โอ้ย อันนี้เป็นทางรถขึ้นติเนี่ย เออว่ะ อะไรห้ามวิ่งนะท่าน วัดภูสิงห์ก็อยู่อำเภอสหัสขันธ์นะพี่น้องเอ้ยอยู่ตัวอำเภอเลยล่ะในเขตเทศบาลเลย นะครับ อยู่ห่างจากสะพานเทพสุดาอยู่ เกิน2-3โลประมาณนี้ นะ ถามว่าสะพานเทพสุดาแล้วก็มา วัดภูสิงห์ได้เลยนะครับ บ่ไกล โอ้ยเมื่อย ผม ก็ยังเลยประมาณพอลอยคันอยู่ เมื่อยแล้วเมื่อยแล้ว ตายมันสั่น โอ้ เอ๊ะ โอ้สองข้างทางไปคือแก่ง เอาสั้นแล้วเด้อบาดเนี่ย เพราะว่ามีหอด90องศาสั่น โอ้ย เกือบ90บ่แม่น90นะครับเกือบ90ลืมนะครับขอโทษ90องศามันขึ้นเสาแล้ว มีเหล้าไปเหล้าไปไหนจับอยู่ว่าซั่นวะ เพิ่นหา โอ้ย เบิ่งเด็กน้อยไปก่อนแล้วพี่น้อง โอ้ บ่ทันมันดอก ไปแล้วคุณน่ะ เอา ย่างไปหยุดไป นะครับลงมาก็สิสำบาย เนี่ยประมาณ70องศาได้อยู่ นะครับ70-80องศา จับเหล้าเลยครับจับเหล้าไม่จากเหมยจับเหล้า นะครับนี่เหล้า เมืองทางลงพี่น้องทางลงได้เลย เมื่อยเมื่อย มีหมองพักเป็นหนึ่งช่วงวะ โอ้ย พวกเขามีรถรับส่งนะครับมันสั้น เอาเลขสั้นสุดท้ายแล้วเราดูท่าเนี่ย อ่ะยังต่อพี่น้องยังต่อ จับเหล้าจับเหล้า โอ้ว่ามันเบิดแล้วว่ามันเบิดติ โอ้ย โอ้ยเหลียวบ่เห็นว่าหั่น โอ้ย สั้นขึ้นบ่ตอกบ่ถอยอยู่หั่นน่ะ โอ้ย พักซะก่อนดอก เอาหลังจากผ่านหม่องลาดชันมาคักๆแล้วหม่องนี้บ่มีเด้อพี่น้องไอ้บันได โอนห้าวห้าวบันไดให้จับบ่มี นี่45องศาช่วงนี้ บืนอย่างเดียว นี่มาถึงฮอดแล้ว นะครับ ฮอดแล้วฮอดแล้วพุ่น แยงไปท่านฮอดอยู่ของเรา เดี๋ยวบันไดหายช่วงนี้ มันสั้น สั้นแล้วมาสลบ พื้นที่ด้านล่างของอำเภอสหัสขันธ์ โอ้ย เมื่อยเอา เมื่อนาสิเรียกอีก ไกลดอกนะ เห็นหัวพญานาคแล้ว ไกลแล้ว โอ้ยมาหอดหัวพญานาคแล้ว ว่ามันสิหอดหม่องเศร้าบืนขึ้น สั้นแล้วพี่น้อง <laughs> ยังสลบต่ออีกอยู่ ยังมีอีกเสืออ่ะ โอ้ย ว่ามันเบิดแล้ว โอ้ย ไม่เอา บ่ไกลหรอกมาหลายของเราก็ขันกัน เป็นของเราก็ขันที่สั้นเนาะ ก็เลยเมื่อยนะครับ โอ้ย ขึ้นภูลังกากันว่านบ่เมื่อยปานนี้ ไกลไปไกลไปหางอยู่ไส โอ้ ไกลความจริงแล้วพี่น้อง เดี๋ยวเห็นซุ้มประตูแล้ว อ๋อ ยินดีต้อนรับผู้พิชิตบันได สวรรค์654ขั้นนะท่านนะ โอ้ บันไดสวรรค์ เพิ่นพาเพิ่นไปบิณฑบาตมาล่ะขี่รถเอาพาก็ได้ เมื่อยคือกันเพิ่น ลานจอดรถนะครับผู้ใดบ่อยากย่างก็ ขี่รถนะครับขี่รถมีทางขึ้นอยู่นะครับออกมาจากขึ้นลำปาวจะมีทางขึ้นภูสิงห์ นะครับขี่รถขึ้นมาเลย นะครับมาจอดลานเนี่ย ผู้ใดบ่อยากขี่รถก็ บ่มั่นใจครับรถบ่ดีก็จ้างเขาขึ้นมา ผู้ใดอยากย่างก็ย่างนะครับ ย่างตายผู้นี้อยู่นี่ธรรมดา เพิ่นสิขึ้นมาฮอด นี่เด้อดอกไม้ธูปเทียนเด้อ ไม่อยากนี้
สาธุ สาธุ ขออวยพร ให้มีความสุขความเจริญ ขอให้ร่ำให้รวย ขอให้สวยให้งาม ซื้อง่ายขายคล่อง เหมือนคลองน้ำไหล กินไม่ไหวใช้ไม่หมด ทั้งอนาคตและปัจจุบัน ขอให้ความทุกข์จงสูญหาย ความสุขสบายจงไหลมาเทมา ชีวิตก้าวหน้าตลอดกาลนานเทอญสาธุ สาธุ สาธุ
<laughs>
เดี๋ยวเราไปเบิ่ง หนัง บ้านหยัง
หลังจากไหว้พระทำบุญแล้วพี่น้องมาชมวิวพี่ละฟังทางตะวันออก โอ้ยมีคนยางขึ้นมาอยู่ เมื่อยบ่เมื่อยบ่ <laughs> มีแต่พญานาคนะครับพี่น้องล้อมรอบไว้เบิดเลย เป็นนะขึ้นลำเปล่า โอ้ยมีไก่พี่น้องขึ้นลำเปล่า หลายกิโลประมาณจาก3 โล4 โลนี่ประมาณนี้แหละ ได้เห็นอยู่หั่น ขึ้นลำเปล่าเด้อพุ่นเด้อ
ยอมรับด้วย
ขาลงเด้อพี่น้องบาดนี้สบายจังน้อยขาลง ขาลงสบายสบาย
ยอมรับด้วย พี่เพิ่ม แม่เพิ่ม
อ่ะ เมื่อยๆคือขาขึ้นพี่น้องขาลงพ่อยางอยู่ มีสั้นก็บ่เป็นหยังนะครับบ่ได้ใส่แรงมีแต่แรงเบรกนะครับ แรงดันตรงนี้มีแต่แรงเบรก พอกันกับรถ เบรกบ่ดีก็บ่อยู่ได้นี่แล่นเลยได้นี่ <laughs> เบรกดีๆเด้อ เนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องสักนิดนะครับพามาชมวัดชมว่า พ่อ หอมปากหอมคอนะครับเป็นบุญเดียท่านนำกัน เอาบุญมาฝาก พี่น้องสุขสุขคน สวัสดีครับ